Your gas, take gas, take your gas put in the under.
แว่นตานาฬิกานะครับถอดออกนะครับเดี๋ยวจะเกิดการมือ
ล็อกกงล็อกเก็ตที่อยู่หน้าอกอ่ะใครที่นอนคว่ำอ่ะต้องเอาออกด้วย เพราะว่าปากกงปากกาอะไรเนี่ยเดี๋ยว
ตานาฬิกาสร้อยอะครับ
ทับเดี๋ยวซี่โครงหักไม่รู้ นาฬิกายังไม่ค่อยเป็นไรไม่เป็นไรนาฬิกาไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ล็อกของล็อกเก็ตที่ใส่เนี่ยระวังเดี๋ยวหลวงพ่อหัก ซี่โครงไม่หัก โอเค พนมมือ พนมมือ โอ้ โอเคเช็คจับส้นเท้าเลย จับตรงส้นเท้าก่อน ดูว่าสั้นยาวเท่ากันไหมเนี่ยกับหลวงพ่อเนี่ยกำลังเดินธุดงค์ออกจากป่ามาข้างซ้ายจะยาวข้างขวาจะสั้น ถ้าเห็นไม่ชัดเนี่ยเอาแบะออกจากกัน เอาแบะออกกันของหลวงพ่อนี่เห็นชัดๆเลยไหม ลูกเนนใครดูลูกเนนเอาแบะเอากัน โอเคไหมพี่เลี้ยงช่วยดูหน่อย
ใครทำไม่ได้ให้ถามพี่เลี้ยงนะครับที่ยืนอยู่ครับ
โอเคยกขึ้นมา ตั้ง90องศา ใครที่มีเตียงย่อเข่าใครที่มีเตียงก็ให้ย่ออยู่ระดับสายตานะ โอเค เสร็จแล้วจับข้อเท้า ยกยกยก ยกยกยก คุณพิมพ์ว่าคุณเนี่ยนะคุณนัท อะไร เสมออ่ะ ชื่ออย่างวันเพ็ญน่ะ เรานับคู่ว่ามีกี่คู่ทางพี่รองพี่เลี้ยงได้แจ้งให้หมอจะตัดว่านักเรียนมีกี่คนไม่ต้องรวมผ้า ลูกเนนน่ะลูกเนนขาดไปอีกเตียงหนึ่งอ่ะเอาผ้าตองปูตรงนั้นเลย ผ้าตองอ่ะผ้าตองปูตรงนั้นให้ลูกเนนเลย นอนกับพื้นเลยไม่เป็นไร เอาโยนทิ้งเลย โอเคปึ๊บโอเคต่อไปขยับมาทางซ้ายมือของเราซ้ายมือของคนไข้ ซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายมือซ้ายมือ คนที่อยู่กับพื้นเนี่ยคุกเข่าข้างหนึ่งแบบนี้ เอาเข่าลงไปหน่อย ไม่คนอยู่กับพื้นที่แหมไม่ฟังคนบนเตียงเลย ข้างหนึ่ง จับไปโยนอยู่กับพื้นแล้วนะ นี่ ใครที่นี่ก็เอา ขา ซ้ายไปข้างหน้าขาขวายืดตรงๆถ้ามีเสื้อก็ดึงเสื้อดึงศีรษะให้เรียบๆหน่อย เอามือซ้ายจับที่ทางท้ายทอยนิดหน่อยหนึ่งมือขวายกมือขึ้นที่2 นิ้ว 2 นิ้วลูบลงมาเลยแนวกระดูกสันหลังอ่ะ ลูบยาวลงมาเลย ลูบยาวมาสัก3 ที ลูบยาวลงมาเลย ดูลูกเณรก็ทำได้สวยมากเลย โอเค ใช่ใช่นั่งให้มันเหมือนกัน <coughs> โอเคลูบเสร็จแล้วเนาะต่อไปเอาคลายกล้ามเนื้อหันหน้าก็หันหน้าถ้านี่เราทางนอกห้องนี่เอาใต้อีจี้เนี่ยนะมือตรงนี้ คลายไปเลยอย่าโดนกระดูกอย่าโดนกระดูก อยู่ฝั่งตรงข้ามเรานะไหล่ตรงข้ามเราเนี่ยบางคนเนี่ยคุณอะไรนะคุณกอยคุณก้อยนะได้เลยอันนี้หมอนวดเข่าเลยไหมมือยืดให้ตรงๆนะแขนหลังเอาน้ำหนักตัวเราน้ำหนักตัวเราลงไปนะแขนให้ตรงๆแขนให้ตรงๆแขนตรง แขนให้ตรงๆ โอเคใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้โอเค โอ้บางคนทำท่าได้ละผ่านละท่าแค่ท่าทีดีเดี๋ยว เอายกมือซ้ายขึ้น มือซ้ายมือซ้าย ขูดมะพร้าวเอาไว้ตรงหัวไหล่ขวานี่ขูดเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคไปสลับข้างสลับข้าง สลับข้างสลับข้าง นะมายืนตรงนี้เอ๊ะ คุณนันมีกี่คนสรุปแล้ว19 คู่ก็40ใช่ไหมพี่เลี้ยงรวมยัง ต้องรวมพี่เลี้ยงเดี๋ยวพี่เลี้ยงอดข้าวสิเขามาจัด ก็คนที่ยืนนั่นแหละ เดี๋ยวโทรไปบอกให้หมอจรัสดูมีเบอร์ไหม เหรอ เมื่อกี้ เราขับรถมาแล้วยัง กำลังห่อข้าว ไม่มีใครอยู่ โอเคมือขวายกขึ้น เอาขูดมะพร้าว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคสลับข้างไม่ใช่สลับข้างยืนมาทางเหนือนี่ ยืนมาทางเหนือศีรษะ ยกมือขึ้น <coughs> ยกมือขึ้น โอเค เอาหมุน1 2 1 2 46เตรียมมา16เตรียมมา50เลยแล้วรวมพระ2องค์ได้ไหม โทรหาหมอจรัส ให้ใครโทรหาใครมีเบอร์หมอจรัสบ้างโทรมาก็โทรไปเบอร์บ้านที่โทรไปเบอร์บ้าน053 019 096 เอามา50 019 096 บอกว่า อ้าว หมุนไปเลยหมุนไปเลยอันนี้บาง โอเค ต่อไปให้แล้วจับโยนด้วยโอมขี้หมูขี้หมาที่ไปไกลๆโอม โอม โอม โอเคต่อไป ยืนมาดูมุมหัวเตียงใครไม่มีเตียงก็ยืนประมาณหัวไหล่เราเนี่ย ยืนคุกเข่ากันคุกเข่าหัวไหล่ คุกเข่าแบบแบบเราเนี่ยแบบท่าของคุณอะไรเนี่ยคุณยอดดี้เนี่ยใส่กางเกงยอดดี้เนี่ยถูกแล้วโอเคต่อไปไม่มีใครครับ นะโอเค ต่อไปยกหัว ไปฝั่งตรงข้ามใครมีเตียงยกหัวไปฝั่งตรงข้ามใครไม่เตียงก็ยกหัวให้มันเอียงเอียงมาที่สุดแล้วหันหน้าเข้าหาเรา หันหน้าเข้าหาเรา หันหน้า เข้าหาคุณหมอ โอเคมือขวาไขว้กันอันนี้ทำได้สวยด้วยอันนี้มือซ้าย ได้ไหม หนึ่ง เอามือไขว้กันหนึ่งเนี่ยอย่าเอาลงหลุมดิเดี๋ยวคอหมอจะเหลือไหมเนี่ยคอประธานท่านไม่เหลือแล้วเนี่ยเอาไปทางโน้นไปทางโน้น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เลี้ยงช่วยดูหน่อยไม่ใช่ยกไปฝั่งนั้น พี่เลี้ยงช่วยดูหน่อยว่าคอมันไม่ใช่ว่าต้องเลยหลุมมาฝั่งนี้ เอาเอียงหน่อยสิว่าเขย่าดูก่อนว่าเก่งไหมหนึ่งสองสามไม่เก่งปุ๊บหนึ่งสองสามไปเลย มันก็จะลั่นก๊อบเลย ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจเดี๋ยวพระเณรอยู่ครบเดี๋ยวสวดฟรี อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเอามือไขว้กัน ลูกเณรอยู่หัวมุมลูกเณร อยู่หัวมุมเอามือไขว้กัน หนึ่งสองสามเก่งไหมไม่เก่งหนึ่งสองสามอึ๊บ เขย่านิดหน่อยอึ๊บโอเค ให้หันหน้าเข้าหาเรานะอันนี้ยกหัว นี่หน่อยยกหัวมาทางนี้หน่อยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ให้เอียงเอียงหน่อย ได้จังหวะจึ๊บโอเคยัง พี่เลี้ยงพอยัง โอเคต่อไปพนมมือ พนมมือ ยืนข้างหลังอ่ะย่อเข่าข้างหนึ่ง ย่อเข่าข้างหนึ่ง นั่งยืนหัวตรงๆย่อเข่าข้างหนึ่ง แล้วก็คุกเข่าสองข้างเลยคนที่มีเตียงอ่ะนะคุกเข่าสองข้าง สัก6 ครั้งอ้าปากเลย อึ๊บ อึ๊บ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  อึ๊บ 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 เอามา อึ๊บ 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 โอเค ใช้ได้จังหวะโอเคเตียงนี้ก็สวยมากเลยเตียงสุดท้ายนี่ ต่อไปมายืนด้านซ้ายมือเหมือนเดิมอันนี้ผีเสื้อ ผีเสื้อผีเสื้อเอามือไขว้กันไปแบบนี้ ผีเสื้อแบบนี้ นะผีเสื้อบินโอเคเอาวางตรงให้กระดูกมันอยู่ตรงกลางนะให้มือขวาอยู่ไหล่ซ้ายมือซ้ายอยู่ไหล่ขวาเอาหมุนหมุนไปลองหมุนดูก่อนไหม หมุนดูก่อน ให้ หมุนดูก่อน คนไข้อ้าปากด้วยถ้าเรารู้สึกว่าเราหมุนได้แล้วนะอ้าปากด้วย1 2 3อึ๊บ อึ๊บ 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 สัก3 รอบ3 รอบ แล้วอีกรอบหนึ่ง อึ๊บ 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 หมุนกดกระแทกด้วย อึ๊บ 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 โอเคไหม ฮะ โอเคไหมโอเค โอเค ดู โอเคต่อไป มือขวายกมือขวาขึ้น ช่วงเรียนที่ใส่สบงก็เก็บหน่อยนะเดี๋ยวระวังศีลออก พอดีกลัว ยกสอด นี่ อะไรนะมือให้อยู่ใต้หน้าแข้ง คนที่ไม่เข่าข้างหนึ่ง เหมือนกับท่านวดไทยเลยนะแล้วก็ ส้นมือซ้ายเนี่ยดันช่วงล่างดันยืดสุดๆยืดสุดๆดูท่ายืนให้ยืนเลยเอวเขาด้วย1 2 3 เราจะยืนแบบไหนก็ได้เอาแบบที่เราแบบมีแรงอันนี้ ดึงธนู โอเค ต่อไปเอามือค่อมไปข้างหนึ่ง ค่อมเอาหน้าขาเหมือนกันค่อมหน้าขาเหมือนกัน โอเคอันนี้ดันข้างบนยังไม่เสร็จสิ1 2 3โอเคสลับข้าง สลับข้างสลับข้าง โอ้เมื่อกี้เจอคนอะไรครับบอกว่าตัวใหญ่แล้วเจอนี่ใหญ่กว่าตัวอีก โอเค ยกขึ้น พยายามยืนเนี่ยท่าเนี่ย ประมาณเนี้ยประมาณ1 2ถ้าอ้อมนี่อยู่ไป1 2 3ดูนะดูอีกรอบหนึ่งโอเคไหม เนี่ยอึ๊บอึ๊บ แล้วขึ้นเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ดูว่าเป็นไงบ้างเบาขึ้นแล้ว ยิงธนูยิงธนู ยิงธนูยิงธนู ไม่เป็นไรได้ เนนเขาศีลไม่ออกแล้ว เนนที่ต้องตั้งใจเรียน โอเคต่อไปเอาพูดว่าตามยาวส่วนท่อง มันอยู่ข้างไหนอันนี้ไหนเอาข้างนี้ก่อนก็ได้ข้างนี้ เอาข้างนี้ ข้างไหนข้างซ้ายโอเค ยาวส่วนท่องเวยจงเฉียว เอาหัวนิ้วโมกดไปตรงข้อพับนี่เลยเห็นไหม กดเลย ตรงนี้ตรงกลางนี่เลย
ตรงไหนของ
โอเค เอาเราส่วนท่องเวยจงเฉียวกดจุดเวยจง เอาขาไหนกัน เดี๋ยวระวังตูดชนกันนะเอาขาข้างเดียวกันก่อน สัก3 ทีโอ้โหหลวงพ่อเดินธุดงค์นี่เส้นอะไรนะเอ็นร้อยหวายข้างหลังตึงมากๆเลย โอ้โห3 รอบแล้วโอเคต่อไปเสียบหันหน้าไปทางโน้นน่ะห้องส้วมนั้นหันหน้าไปโน้น นี่ใครเล็บมือยาวก็ตัดบ้างนะไม่ตัดเลย มีแต่รอยเล็บ เอาข้างนี้ เหมือนกันไหม เหมือนกันยังโอเค1 2 3แทงเสียบปลาไหลแทงคอหมู โอเคมือซ้าย กดข้างในนี่ มือขวา กดข้างนอก โอเคลองจับดูซิสองข้าง โอ้ข้างนี้นิ่มไปแล้วนะ ข้างหนึ่งตึงอยู่ โอเคสลับข้างสลับข้างนี่จะได้สลับคู่แล้ว โอเค เวยจงยาวส่วนท่องเวยจงเฉียว กดจุดเวยจงหัวนิ้วโป้งไปเลย โอ้โหนี่ก็ตึงมากๆเลย อีกข้างหนึ่ง โอเค พร้อมยังเสียบ เสียบ หนึ่งสองสาม แทงเลยอึ๊บแทงขาหมูอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอเค ต่อไปกดข้างใน อึ๊บ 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 เอากดไปข้างหนึ่ง อึ๊บ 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 โอเคต่อไป ได้แล้ว ลองจับดูว่านิ่มหรือยังโหนิ่มเท่ากันแล้ว ลองทุบดูสิ ทุบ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  โอเค ทุบทุบทุบ ลองมาดูเท้าที่เมื่อกี้ว่าสั้นยาวเท่ากันหรือยัง นี่เท้าหลวงพ่อเท่ากันเรียบร้อยแล้ว โหจากเดินธุดงค์มา ผ่านเกาะผ่านอะไรมา อ้าวเสร็จแล้วก็ มาดูกระดูกว่าเมื่อกี้คอดนี่ตรงหรือยังตรงแล้วนะโอเคตบหลังตบนี่ให้มันอะไรนะ อุ้งๆหน่อยนะ โอเค ลุกมาแล้วให้ คนอะไรนะ คนที่นอนคุณหมอนอนต่อ คุณหมอนอนต่อ แล้วก็อันนี้ลงมาขอคนผู้หญิงหนึ่งคน เดี๋ยวให้หมออ้อมทำ หมออ้อมใส่หมวกก่อนยกขึ้น นอนคว่ำขอ หุ่นกันน้อยๆอ่ะนะ อันนี้เอามานี่เอามานอนนี่ ให้หมออ้อมทำให้ อ้าวนอนคว่ำนอนคว่ำ นอนคว่ำ
เดี๋ยวดูดร.อ้อมแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะครับ
มันจะตรง
นอนคว่ำครับนอนคว่ำแล้วอยู่ปลายเท้านะคว่ำแล้วอยู่ปลายเท้า จัดระเบียบหุ่นให้ดีๆนะครับจัดแขนจัดระเบียบหุ่นให้ดีๆนะครับ
อ่ะพร้อมยังคะ
ยืนปลายเท้ายืนปลายเท้า
ยืนที่ปลายเท้านะคะ
เปลี่ยนคู่แล้วเปลี่ยนคู่แล้ว
เสียงหมอก็จะ
ไปหานั่นยัง
ดีนิดหน่อย
โทรไม่ติดใช่ไหม
พร้อมยังคะ
คุณเพนโทรติดก่อน
พร้อมแล้วผู้เป็นหมอมาอยู่ปลายเท้าคนไข้ค่ะ
แกน่าจะโทรเข้าอยู่ นะ
ผู้เป็นหมอมาอยู่ปลายเท้าคนไข้
เป็นยัง แสดงว่า 50นี่ก่อน46นี่ก่อน
โอมค่ะ โอ
ฮะ มันลงใจมาทำไมโยกกินนะ
เพียง อ่ะโอเคท่าที่หนึ่ง จับ ที่อะไรคะสังเกตหัวแม่โป้งนะคะดูมือหมอหัวแม่โป้งจะจับบริเวณ
แต่ถ้าจะยุ่งหอบเข้าอยู่
กึ่งกลางนะคะกึ่งกลางเสร็จ หมอ
ออกมา50 เลยเนาะ
ก้น ย่อๆนิดหนึ่งย่อๆนิดหนึ่ง
แล้วเนนจะเตรียมไว้ให้ก่อน
ดู ว่า
เตรียมไว้นะเพราะว่ากินมันจะเสียรู้คนเนาะที่ห้องก็เรียนหมดเนาะ
ซ้ายหรือขวาเท่ากันไหม ดูเสร็จใช่ไหมคะให้จำไว้ว่า ซ้ายหรือขวายาวกว่ากันจากนั้นนะคะ ทำไงต่อคะ จากนั้นทำไง แบะค่ะ นิ้วโป้งนะคะอยู่ที่ข้างตาตุ่มค่ะจับเท้าเขาแบะออกนะคะดูความสั้นยาวนะคะเสมอกันไหม <coughs> โอเคพอดูเสร็จจับขึ้นเล็กน้อยอะไรคะโยกคอสะโพก อย่าให้หัวเข่านะคะ เขาเรียกอะไรเถออะเถอภาษาเหนือภาษากลางเขาเรียกอะไรถู ถูกับเตียงอย่างนี้ไม่เอานะคะยกขึ้นเล็กน้อยแล้วก็โยก1 2 3เอเอเอเสร็จปล่อยค่ะปัง โอเคได้ยังคะ ได้เสร็จนะคะผู้เป็นหมอนะคะมาฝั่งซ้ายค่ะเดินมาข้างๆลำตัวคนไข้จับเสื้อเขายืดๆนิดนึงนะคะเราจะดูแนวกระดูกสันหลังนะคะว่าหลังคดหลังโก่งหลังเอียงไหมนะคะจากนั้น มืออะไรคะ มือซ้ายจับบริเวณต้นคอค่ะ จับที่ ต้นคอเขาไว้นะคะจากนั้นลิโพวิตันดีค่ะ2นิ้วนะคะสู้ตายนะคะวันนี้เราโอเค จับเสร็จวางไว้ที่แนวกระดูกสันหลังกระดูกสันหลังของคนไข้เราจะอยู่ตรงกลางนิ้ว2